พี่วิทย์ครับ
ระดับพี่น็อตเล่นได้อยู่แล้วปะโถพี่มาคุยกับผมตรงนี้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งพี่
อ้าว
พี่มาคุยกับผมตรงนี้ คุยตรงมาคุยตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม
เขาก็มีทางออกเขาไว้
งั้นนึกว่า
พี่อาร์ต
เอามาต้องอย่างนี้
ก็เขาเหยียบฐานแล้ว
โอ้โห
อ๋อต้องการอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวอาร์ตเราจ้างเขามาเล่น
เนี่ย กล้องเห็นไหมเนี่ยกล้องเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยพี่น็อตลวดตรงเนี้ย
พี่น็อตเนี่ยถ้าชอบมาก เอาไปเล่นในบ้านไป ไป เอาแล้ว
เอาไว้
ขยันลื่นซะด้วย
มีปัญหานะ
อะไรกัน
มีปัญหานะ
ทำไม
กล้องไหนจำไม่ได้หัก 50% เลยนะ และนี่คือ
เดี๋ยวแป๊บ
โอ้โห เดี๋ยวพี่น็อต อันเนี้ยเก๊แป๊บนึงนะพี่นัทพี่นัทแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอยู่เฉยๆนะถือกล้องไว้นะครับดูองค์นี้ดีกว่า ไปเลยพี่ ไม่ส่อง พี่ไม่ส่องอ่ะ
จนเป็นก็แสงไฟที่ไม่เคยจะดับแสนไกลก็ยังเจอเจอรัก ฉันนั้นแต่เพียงคนเดียวทำกลางความมืดมิด ดูมืดมนเธอเปิดก็แสงไฟที่ไม่ใช่ไฟประดับแสนไกลก็ยังเจอเจอรัก ถือพลังงานที่ฉันต้องการ เธอคือไฟนำทางในยามพิการ
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว
เดี๋ยว
โอ้ไอ้ชิบหายกูจะลื่นถาด
ทำไมอ่ะ
กูวางอย่างเงี้ยกูจะลื่นถาดเก็บหาพ่อมึงนะครับ
เอ้ากูไม่
อ๋อที่มาวางไว้จะลื่นถาด
ครับ
ไอเราก็นึกว่าวางเกะกะเวที
โถ่
อ๋อมึงจะลื่นถาดแบบพี่น็อตเมื่อกี้เหรอ
ชุก
แล้วมึงคิดว่ามันฮาไหม
มันก็ต้องลองดูสิครับ
เดี๋ยว
ถามพี่น็อตก่อน
เดี๋ยวให้มาเล่นตลก พวกคุณมาทำอะไรกันเนี่ย
ดู เฮ้ยเดี๋ยว กูเห็นรูปแบบแล้วกูเห็นรูปแบบแล้วถ้าพี่น็อตลื่นแล้วหาขนาดนี้เอามานี่เลย เดี๋ยวกูเอง
เหมือนเดิมเลยนะ พร้อมนะ เธอเหมือนกับแสงไฟที่ไม่เคยจะดับแสนไกลก็ยังเจอเจอหลัก
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
ขอให้ความสุขมากนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะเจอกันใหม่นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ